คืออะไรคืออะไร คืออะไรพ่อ
ระวังระวัง
เฉลยไหม
อืม
อันนี้คือปั่นช้าๆสบาย relaxing ผ่อนคลายแต่ถ้าทำอย่างนี้คืออะไรพ่อ
ปั่นเร็วๆ
ถูกต้องแล้วอันนี้ล่ะ
ปั่นช้าๆ
ไม่ใช่
เบรกสิลูก อย่าใช้เท้า
หนูว่าไม่เกี่ยวมันจะตามอันนี้ใช่ไหมถ้าหนูเลี้ยว
สวัสดีค่ะ
ซ้ายหนูได้หนูคือแบบไม่ตามเลย
ชนชนชน
พบกับช่องเฟย่าแฟมิลี่นะคะ
พูดอย่างนี้มาตลอดเลย
วันนี้ น้องเฟย่า
พ่อมานี่หน่อย
กำลังฝึกปั่นจักรยานคันใหม่นะคะ ปกติจะเป็นคันนี้นะคะ แต่ก่อนจะเป็นคันนี้ แล้วก็เมื่อก่อนจะใช้ ล้อเล็กๆ2ล้อนะคะ อยู่ด้านหลังเป็น4ล้อตลอดนะคะ ยังไม่เคยปั่น2ล้อเลยค่ะ อันนี้เพิ่งจะเอามาเอาออกนะคะ เพื่อให้ฝึก แล้วก็ได้สั่งคันใหม่มาซึ่งใหญ่กว่าก็คือคันนี้นะคะ ปกติจะเป็นคันนี้ซึ่งเล็กมากนะคะ พอโตขึ้นแล้วก็เลยกลายเป็นเล็ก ก็เลยสั่งคันใหม่มาเป็นคันนี้ละค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ เพิ่งจะมาฝึกกันเป็นวันแรกเลยนะคะ จักรยานเพิ่งมาถึงเมื่อวานนะคะ วันนี้เพิ่งได้เอามา
พี่ขา
ปั่นฝึกซ้อมฝึก
เวียนหัว
อย่าลงนะคะพี่
คันใหม่นะคะ ซึ่ง
เวียนทางนี้บ้าง
ใช้2ล้อนะคะ เอาล้อเล็กๆ 2ล้อออกนะคะ
เองสิ
เพิ่งจะมาฝึกปั่นจักรยาน2ล้อเป็น ครั้งแรกนะคะ ในวันนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าการฝึกปั่นจักรยานของน้องเฟย่าในวันแรกวันนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ
ไม่ปิดประตูเหรอ
มือสั่นลูก
จะมาแล้วเหรอ
ใกล้แล้ว
คืออะไรพ่อจำได้ไหม เกือบเมื่อกี้เกือบ
เขายังไม่ค่อยชินกับคันใหม่นะคะ เพราะว่าคันนี้จะสูงกว่าใหญ่กว่านะคะ
พ่ออันนี้คืออะไร
ก็ค่อยๆฝึกไปนะคะ
สบายสบาย ช้าช้า
วันแรกนะคะในการฝึกเดี๋ยวจะมาเห็น
ตรงข้ามกับเร็วอะจักรยานเร็วตรงข้ามกับ
จักรยานคันใหม่กันชัดๆ
ช้า
ช้า
เลยนะคะสีชมพูหวานแหววเลย
ก็แค่นั้น
เร็ว
แล้วเนี้ย
นี่ค่ะ
ช้า
จักรยานน่ารักมาก
ไม่
สโลว์
เป็นยังไงบ้างคะ
คือบอกให้ระวังรถนะคะ
สวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ พบกับเฟย่าแฟมิลี่อีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะเฟย่าจะมาดูนะคะเฟย่าจะมาทำให้ดูนะคะ ว่าปั่นจักรยานสามล้อต้องทำอย่างไรบ้างถึงจะเป็นนะคะ เฟย่าก็ไม่ค่อยคล่องมัน
ฝึกปั่นจักรยานเป็นวันแรก
วันแรกอะไรคะหลายวันแล้ว
ไม่คันนี้คันวันแรก
อ๋อใช่ค่ะ เพราะว่าส่งมาแล้วแต่ว่าบอกไม่ให้แกะนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้ประกอบมาให้นะคะ เราต้องประกอบเอง
<laughs> จะมาชนได้ยังไง
กดกระดิ่งแล้ว
<laughs>
พาไปเซเว่น
คุณจะมาชนฉันไม่ได้ฉันถ่ายคุณอยู่เนี่ยนะ
วิธีแรกนะคะก็ทำแบบ
กล้องเกือบโดนชนนะคะ
ทำอย่างนี้ก่อนนะคะ อย่างนี้นะคะทรงตัวให้มันได้นะคะ
จักรยานสวยมากอันนั้น คันเก่านะคะเล็กกว่านะคะวันนี้มารีวิวการปั่นจักรยาน
คันเก่าคล่องมากคันใหม่ไม่คล่องเลย
คันใหม่ของน้องเฟย่านะคะ
รู้สึกว่าคันเก่ามันด้านซ้ายได้
เห็นไหมคะแตกต่างเลย คันเก่านะคะ
ด้านเดียวเดียว
กลายเป็นเล็กไปมากเลยถ้าเทียบกับจักรยานคันใหม่นะคะ
พับพับ
อันไหนปั่นยากกว่ากันคันเก่าคันใหม่
ทั้งคู่
เพราะว่ายังไม่ชินยังไม่ถนัด
แต่ว่าอันเก่าก็ง่ายกว่า มันดีกว่า
มันเล็กไง
เพราะมันเล็กมันพอดีกับตัว
คันนี้เข้าป่าไปกี่รอบแล้วคะ
5-6 รอบแล้วค่ะ
<laughs>
สำหรับวันทั้งวันนะคะสำหรับทั้งวันนะคะ ไม่ได้สำหรับช่วงนี้นะคะไม่ได้สำหรับเวลานี้นะคะ
เดี๋ยวให้คล่องกว่านี้เราจะเอาไปปั่นข้างนอกกันนะคะอันนี้เราฝึกกันที่บ้านก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเฟย่าแฟมิลี่ด้วยนะคะ
วิธีแรก
เป็นกำลังใจให้การปั่นจักรยานของเฟย่าด้วยนะ
ก็เอาล้อนะคะล้อแบบ4ล้อนะคะขึ้นนิดนึงนะคะคือประมาณสมมติว่าอันนี้เล็กๆนะคะ
ล้มค่ะล้มค่ะ <laughs> จับดีๆค่ะ
ก็เลื่อนนะคะอย่างเงี้ย คือแบบเอาล้อเล็กๆนะคะล้อ4ล้อค่ะที่มีอยู่แล้วตัดให้มันเป็นแบบขึ้นข้างบนตรงนี้นะคะไม่ได้แบบค้ำอย่างนี้แล้วไปอย่างนี้นะคะให้แบบขึ้นมาแบบ ช่วงสูงๆแบบช่วงแบบตรงนี้ค่ะ ปกติมันจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะก็ขึ้นมาสักประมาณนี้ให้มันแบบพอล้มจะได้แบบ safety แบบ ล้มก็จะล้มแบบเท่อย่างนี้ค่ะอย่างเงี้ยนะคะ
เป็นขาตั้งเอามาเป็นขาตั้งจะได้ไหม
นั่นแหละค่ะ แล้วก็ปั่นปั่นปั่นนะคะวิธีที่สองนะคะคือ ทำอย่างนี้นะคะอย่างนี้นะคะ อย่างนี้นะคะอย่างนะคะตรงนี้มันสุก อย่างนี้เลยนะคะ อย่างนี้นะคะทุกคน อย่างนี้นะคะแล้วทรงตัวให้มันได้แบบตรงๆอย่างนี้นะคะ
ฝึกการทรงตัวนะคะ
ใช่ค่ะอย่างนี้เลยนะคะ
ขี่กระบะปะ
ตรงนี้นะคะเห็นไหมคะ
ขี่กระบะจะเหมือนพี่ใหญ่ไหมไปไหม ไปไหมจะไปมอไซค์
มอไซค์ดีกว่า
แล้ววิธีที่3นะคะก็ค่อยๆปั่นนะคะแล้วถ้า บางคนแบบ พอกดกระดิ่งแล้วมีกำลังใจก็กดไปด้วยก็ได้นะคะ
กดกระดิ่งด้วยนะกดกระดิ่งสิ
คือว่าเดี๋ยวเฟย่าจะบอกนะอันนี้เป็นแบบเพลงของเฟย่าคือแบบอย่างนี้นะคะ คือแบบเฟย่าจะปั่นช้าๆจะได้บอกคุณพ่อคุณแม่ว่าเฟย่าปั่นช้าๆแล้วถ้าทำอย่างนี้นะคะ คือปั่นเร็วนะคะปั่นเร็วแบบไม่ได้เร็วแบบปั้วไปเร็วเปิดไม่ใช่นะคะเป็นเร็วแบบเร็วพอดีกลางๆนะคะแต่ว่าถ้าเป็นอย่างนี้ คือบอกว่าระวังรถของฉันด้วยนะคะ หรือไม่ก็ระวังชนรถด้วยนะคะ อย่างนี้นะคะ
ฝากบอกเพื่อนๆหน่อยค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องเฟย่าแฟมิลี่ด้วยนะคะ กดกระดิ่งตรง นี้กด subscribe ตรงนี้ เอ้ยกดกระดิ่งตรงนี้ กด subscribe ตรงนี้บ๊ายบาย บ๊ายบายแค่เดี๋ยวเราจะปั่นให้ดูก่อนนะคะรอบนึง
ปั่นเลยค่ะ
ว่าวิธีการปั่นต้องทำอย่างไรบ้างแต่ใครที่ยังไม่ได้ก็ปั่นแบบ ที่เริ่มได้แล้วก็ปั่นแบบ2ล้อช้าๆอย่างนี้นะคะ อย่างนี้เลยนะคะแต่ถ้าใครคล่องแล้วก็ปั่นเร็วก็ได้แต่ระวังด้วยนะคะ นี่นะคะ ใครที่แบบยังไม่คล่องจริงๆก็ใส่ safety ได้ก็ได้นะคะ
รีวิววันแรกของการปั่นจักรยานของเฟย่าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ เกือบเข้าป่าอีกแล้วค่ะ